พี่น้องจบลงไปแล้ว กับแพรวพราวแสงทอง X The SP Band ณ ร้านลำน้ำลาดกระบัง คืนนี้สนุกมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาหน้างานและแฟนคลับในกลุ่มปิดนะคะ เห็นรอยยิ้มและความสุขของทุกคนแล้วทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจมากจริงๆ ค่ะ พี่น้อง แล้วก็ขอบคุณสุผู้สุคน แฟนคลับแฟนเพลงหน้าเวที ผู้จัดการใจดี พีเค ทุกผู้สุคนพี่น้องจ้า ว้าว สุดยอดพี่น้อง บอสซัน บอสแพรวสุดปังพี่น้องจ้า แฟนคลับแฟนเพลงไปให้กำลังใจล้นหลามพี่น้อง ถึงออนไลน์อีกพี่น้องจ้า ถึงทิปหน้าเวที ถึงพวงมาลัยสุดยอดมากจริงๆ พี่น้อง แฟนคลับไปให้กำลังใจหลายหลาย ดีใจกับบอสแพรว บอสซันพี่น้อง หน้าใหม่เพิ่นสวยหล่อคักพี่น้องจ้า บอสแพรวหน้าเด็กน้อย สวยๆ บอสซันก็หล่อหล่อพี่น้อง ทั้งสวยทั้งหล่อ ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง ให้กำลังใจล้นหลามพี่น้อง ยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณสุผู้สุคน หมานๆ ปังๆ เด้อ ลูกซันลูกแพรว สุดยอดค่ะ น่ารักมาก สวยและหล่อทั้งคู่เลยค่ะ น้องๆ SP สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ ปังๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ ม่วนคักพี่น้องจ๋า เข้าไปเบิ่งในออนไลน์พี่น้อง ม่วนม่วน เข้าไปเบิ่งแล้วเบิ่งอีกม่วนคัก สวยหน้าหวานมากเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลย ไม่ผิดหวังค่ะ แพรวพราวซันสวยหล่อจริงๆ ค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ้า แพรวพราวไปเกาหลีมา หน้าเด็กลงมาก 100 เท่า สวยขึ้นกว่าเดิม เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยค่ะเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง เบิ่งแล้วน่าฮักค่ะพี่น้องจ้า น่ารักที่สุดเลย สวยหล่อมากค่ะ พี่น้องไปเกาหลีงวดนี้คือแบบสุดยอดมากจริงๆ ค่ะ แพรวพราวน่ารักมาก น่ารักเสมอ ไม่ทำให้ FC ผิดหวังเลยจ้า น้องแพรวสวยขึ้นมากค่ะ น่ารักที่สุดเลยเนาะพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้องจ้า บอสซันลาวก็หล่ออยู่แล้วพี่น้อง ทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยพี่น้อง น่าฮักค่ะพี่น้องจ้า อบอุ่นน่ารักที่สุดเลยพี่น้อง ในงานเป็นตาม่วน เป็นตาม่วนพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงให้กำลังใจล้นหลามหลายคักพี่น้อง ขอให้บอสแพรวบอสซันพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย